เอาจากพี่น้องเอฟซีค่ะกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเ e อฟซีท้องทั้งช่องเจตู่ผาด้วยหรือว่าอมยิ้มพาไปดูนะคะเนาะโอ้มือนีมาพอเอฟซีเจ้าของพี่น้องเอ้ยพ่อตะเพิ่นเลี้ยวเห็นปุ๊บเพิ่นเหเอิ่นใส่เจตู่เจตู่ว่าสันว่าเคยเบิง่งหนึงแต่อยู่ในคลิปวันว่าบาัดนี้มือนีเจตู่สีมาอุดหนุนเพิ่นแต่เบิง่งเพิ่นสีว่าจังใดตําบกหุ่งไก่ย่างสมตําอยู่เซลพุม่มนะพี่น้องเด้อขางนาลุงบานชี่รถ เลี้ยวเสร็จลงบานมานนี่ละ่ะออกไปทางบานเจตูนี่ละ่ะพี่น้องเอฟซีผู้ใดอยู่เสลภพูมอยากมาแวะไม่กินน้ำกับมาตาบกภูงแ่บแสบตัวละมือนั้นมาแวะสื่อไปหลอบนึงแล้วเอาคุณแม่วันด,ดีค่ะอุย้ยไก่ย่างวิเชียนพนาพี่น้องไก่ย่างวิเชียนบุรีัสสูตรแท้แม่นบ่าแม่นี่สูตรเพชรชบูแบบชรณ์ของจริง ตําบุกฮู้กับหอมหวยหวยพี่นองน้ำร้ายแตกแถวแบัดที่นี่พูดนะพูดแพูดนะเมมคักก็เจว่ตําเลยเด้อบัดนี้นหอมคักหอมคัก응ตําบุกหุ้เช่าว,ว่างเจว่แล้ววาอันนี้ตําบุกฮูงอีหยังก็จ้าเพชบุรีเพชบุก็เพชรบุ์เพชบุลครับไก่ย่างวิเชียนเอาไก่ตัวหนึ่งแล้วค่ะไก่หนึ่งตัวจ้า เอาตัวใด่บัตีเอาตัวนี้จังไงหมักตัวใหญ่ๆเป็นยังไงมาอยู่นี่ขายดีบ่คะฝันดีไถ่ก้บ่ฝันดีบ่ฝันดีอ้าวพ่อค่ะว่าฝันศีรษะกองเหมือนไงเฮ้ยผู้ใดเป็น well, คนฝันพ่อใหญ่เป uh ็นคนฝันฝ uh ันว uh ่างได่เกาะด้สีเข่ากองบักือนไงฝันว่าได้สีเข่ากองเหมือนไงจมขึ้นฝันฝันว่าสร้างตัวใหญ่ยิ่งข uh ึ้นเ่ยเฮ้ย พ่อเนงบอกมาคืว่าไปยืนในบ้านทองแถาไม่ไล่ไม่ไล่ไล่กับไปยืนน้่ของนึงกับว่ามหนจไปทำสิไป่ต่นก่อนบ่สิบบ่แมนบ้านเลขทีบอกอันผู้แฟนกับฟันว่าได้กุมเขากุมบบกไงหนึงได้สีเขากวองบบกไงก้อนที่สีฟันว่าได้สีเขานี่คือคุณแม่ฟันว่าได้สร้างโตแบกไงเห็นสร้างโตแบกไงแม่บ่แมนบ้านเลขทีเฮาสีมาซะบ่แม่ฮะ คือติดเพอร์เวอร์อยู่แถวบ้านเลขทีแม่เห็นบ่พี่น้องนั่นบ้านเลขทีเพื่อนนั่นสี่ไอเจ็ดสี่ทับสี่แต่ว่าขันว่าสร้างโตบอกไงนี่ก็คือเป็นเก่าด้เ,เก้าเจ็ดสี่เอาเขาเนีย้ยอันเอาเขาเนี้ยจักอันสี่ห้อก็ได้จ้าอ่าอุดนุนอุดนุนมานบ่วังหันมานบ่นบนฮะ ซื้อบ่ได้โอ้สามมาซื้อบ่ได้ได้เลขหกสามมาแต่ว่าซื้อบ่ได้ไปซื้อเราคนมาอ่านแต่เราไม่ได้ซื้อบ่โอ้เสียดายเนาะบ้าบ่าไปหาเจตู๋เว้ยเพื่อหูจักเจตุอยู่เจตู๋สิผ้าชีาะหาซื้อเป็นขั้นตผนยังถามเจ้าอยู่คอว่าเลียนรู้เพิ่มเรียนบ่โอ้ดีแล้วดีแล้วเอาอันเบาเบาเลี้ยงคว่ำฟันเนี่ยเพิ่นฟังก่อนเถอะอันฟันฟันขึ้นขึ้นแหลกฟันวางใดกว่า ฝันตีสีเนาะฝันกรสช่างโตแบบนี้ยืนนี่เนี่ยฝันเลยยาวมาไม่ไล่ไปไปไม่ยืนอยังกั้นไปยาวไปห้องนึงห้องนึงนี่เลื่นขอก็เลยตื่นเลยเนี่ยห้องหนึ่งห้องนึงนั่นนะกับมันกับบ้านเลขที่อันเดียวกันบ่แมนบ่บันนี่มืงเคลืนนี่คุณพ่อฝันฝันไงนี่ว่าฝันฟาดข่อยมัดสีกองผ้าแขกกองง่ายไงเขาเอ้ยคนชิงลูกคนชิงลูกเราพี่น้อง คุณพ่อเลาฝันมาได้สีเข่ากองบบกไงคุณแม่กับฝันว่าสร้างโตบักไงแต่ว่าบัดนี้บ้านเลขทีแต่ว่าบ่เป็นตัวเลขแม่บ่แม่แต่ว่าบ้านเลขทีเพิ่นแม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเจ็ดสี่ทับสี่แต่ว่าขันว่าสร้างก็คือเก่าได้พี่น้องเอาเก่าใส่ด้วเก้าเจ็ดสี่หรือว่าเก่าสีเก้าเจ็ด ไปยังสัน่นแม่ค่ะเอาหัดผูดใ้ใดอยากจะมาอุดหนุนตำบอกฮวงเด้อพี่น้องเด้ออุดตำบอกฮวงเช่าว่างปิ้งไก่ปิ้งไก,งไก่อันอันวิเชียนบุรีวิเชียงเอ้ยวิวิเชียนบุรีแมนแมนวิเชียนบุรีอาขี้เหลียวมาจากเส้นล่งบาลเส้นล่งบาลมานี่ละแล้วก็เพิ่นจะอยู่ทั้ง ทา้งสายมือแต่ว่าทาม,มาจากทางบานสายขาวจะอยู่ทังขวามือแลอพี่น้องเด้อแต่ว่าตํำบกหุงเล่าหอมแสบค่ะเป็นตาแสบค่ะพี่น้องเอ้ยอน,นั่นผู้นั่นผู้ฝันนั่นฝันว่าได้สีเขากุ้มเขาตโตแบบง่ายกุ้มเขาโตแกไง่านั่นกุ้มเขากุ้มบบกไงแต่ว่าคุณแม่หนีฝันว่าได้คุณแม่หนีฝันว่าเห็นสางโตบบก่งยมาสั่นว่าเป็นยักษ์บาทล,ละแม่หนี ร้อยเก้าสิบบาทรอเ้าอาอุดนุนกันไปพี่น้องสื่อซอยกันมาหมืหน่นเน่งปิดลานก้อนเทียงนี่กับเมื่อเดวนี่พ่อได้ขายบ่หรอแม่บอกว่ามัายดอ้ามาไม่เนะาะธรรมาดาละ่ะ อดเอาสะก้อนเฮามาใไม่จ้ะคขอบคุณลาล้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะเอาบ้านนี้เจตุศิวอันึ่งซูฟังเด้อบัตชินีเด้อบ้านเลขทีเด้อพีนองเด้อจำห้แม่นเด้อของคุณแม่เพิ่นคุณพ่อเพิ่นฝันวไดสีเขากลุ่มแบบไงนี่ก็คือเลขเขาแล้วเขานี้ละเขาเฮี้ยนหลังนี่ละบ้านเลขทีสามสี่ห่องนี่เป็นบ้านเลขทีอันเดียวกันแต่ว่าคนละทับเนาะเอ้า อันอันอันของคุณแม่นอนนี่คือเจ็ดสิบสี่ทับสี่แต่ว่าฝันว่าสร้างอยู่นี่แต่ว่าคุณแม่นั่นว่าไล่ไปแล้วไปอยู่ห้องที่หนึ่งเนาะแม่เนาะเฮ้ากับไปเบื้องบ้านเลขทีห้องที่หนึ่งสะก้อนตต๊ะบัดทีนี่มันมันมันสีมีทับบ่คือกันเด้พี่น้องทับเพิ่นสีบ่คือกันเด้อ่าทับเพิ่นสีบ่คือกันเด้อ๋อันอันนี้ห้องนี้เจตูเคยมาเศร้าพี่น้องห้องนี่เจตูเคยมาเศร้า เกตุเคยมาเ้าพ่นยู่เทียนนึงค่ะเป็นญาติของอาจารย์โก้ค่ะบ้านบ้านเ้านี่เป็นญาติของอาจารย์โก้เกตุเคยมาเสาพ่นยูเทียนหนึ่งอ่ะสี่ไอเกตสี่ทับหนึ่งค่ะพี่น้องเกตสี่ทับหนึง่งคุณแม่เพิ่นมาเพิ่นไลสร้างจากห้องของเพิ่นนันเล้วกกไล่มาไล่มาแล้วม่ยืนอยู่นี่ม่ยืนอยู่ห้องนี่เ็ดสี่ทับหนึง่งล้วบ้านนี้พอดีแฟนเพิ่นกับมาฝันอีกว่า แฟนเพิ่นกับมาฝันอีกว่าไอ้ฝันว่าอันอันสีได้อันเอียงก็เออได้สีเขากุ้มเขาโตบักไงหนึ่งวันสั่นว่าะอกองบักไงหนึ่งพะนะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางแล้วพี่น้องเด้ออ่าฝากไว้พี่น้องเอฟซีเกตูกัามาตอนมาฝากคุณแม่เพิินกับคุณพ่อเพิินกับขายเข้าเนีย้ยไก่ย่างสมตำยู่นี่ละแวะมาอุดหนุนเพิินนํำเนี่ยเด้อพี่น้องท่านใดที่ได้ผ่านมาทางนี่ก็ได้ แวะมาอุดหนุนเพิ่นน้ำเนี่ยฮะเทียเพิ่นได้อันอันนั่นอันเพิ่อนอันได้ตัวดีกัแวะมาถามเบิ่งหาเทียเพิ่นฝันไม่เนาะค่ะเนาะมือนีเจตุกะสิขออนุญาตลงหานลงเวทีฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องรวยดวยกันสู่ผู้สู่คนบ้านเลขที่ของเพิ่นนี่ละเท่ากับชิดสวาก้าเจ็ดสี่หรือว่าหนึ่งเจ็ดสี่หรือว่าเจ็ดสี่สี่ หรือว่าซีซีเจ็ดเป็นสันนาอพี่น้องเนาะเอาเอาตามพี่น้องเห็นหนี่ละรวยๆกันสูผู้สูค้นค่ะ